ครับ วันนี้พามาดูต้นจันผาครับ อายุเขาปีหนึ่งปีกว่าๆแล้วครับเนี่ย เอามาลงดิน ปลูกไว้ ร่องสวนยาง ระหว่างแถวเนี่ยครับ มีต้นยางนาสลับด้วย ตัวนี้กระเจี๊ยบครับ ปลูกนานไม่โตกระเจี๊ยบ นี่จันผา ปลูกระหว่าง ต้นยาง ฝั่งโน้นต้นหนึ่งระหว่างห่างสัก ยางนาสักสองเมตร นี่ก็ปลูกประมาณห่างเมตรหนึ่งจันผาเนี่ยครับต้นยางนา อายุ ปลูกลงไปเนี่ยเดือนเดือนกว่าๆแล้วครับ แต่จันผาเพิ่งเอามาลงวันนี้ครับ นี่จันผาเอามาลงวันนี้ แต่เขาอยู่ในถุงนานแล้วครับ เป็นปี เราเห็นว่าเขาน่าจะลงดินได้ก็เลยเอามาลงดินครับบรรยากาศดีฝนตก นี่ก็กระเจี๊ยบไม่โตครับ ปลูกระหว่าง นี่สวนยาง ป่ายางซ้ายขวา นี่ครับ ยางนา ห่างมาสักเมตรหนึ่ง เป็นจันผาครับปลูกสลับกันไป นี่อีกต้นยางนา อายุเดือนนึงแล้ว ก็ถือว่า โตอยู่สวยอยู่เขาคงรอดตายแล้วไม่ติดไอติดแล้วครับเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ชำไว้ในถุง ขุดมาจากต้นแม่ก็ลงเลย อันนี้ก็ลงไปยี่สิบกว่าต้นอะ ยางนา นะครับจันผาของเรา ปลูกจันผาไป สักยี่สิบ สิบหกต้นประมาณนี้ครับจันผาสิบหกต้นลงไป นี่ก็ยางนา นี่จันผา แถวนี้ ปลูกไว้ สักสามสี่ปีถ้าโต มีใครต้องการเราก็ขุดขายครับ ตอนนี้เอาต้นเล็กอยู่ แล้วก็ลงดินไปก่อนเลี้ยงไปก่อน ลงดินเราสบายเราไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย นะครับยางนา สวยอันนี้สวยแล้วครับอายุเดือนกว่าๆยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ เป็นกำลังใจกัน เป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะได้มี กำลังใจทำคลิปลงไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆ ครับ